ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะขอยินดีเกมใหม่ครับเอ้ยไม่ใช่ Demon Slayer Hinokami Chronicles นั่นเอง หลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้กันมานานมากๆเลยนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับผมหรือว่า3วะ น่าจะเป็นปีที่2ปีที่ 2 ของเกมนี้นะครับผมซึ่งในปีนี้เนี่ย2023 นี้เนี่ยมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยครับผมโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะฮะนั่นก็คือ mod ของเกมนี้นั่นเองเกมนี้เนี่ยมันมี mod ด้วยนะครับผมและวิธีการลงก็ไม่ยากเลยนะ ซึ่งบอกเลยนะว่า mod แต่ละตัวเนี่ยแจ่มๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า mod ในวันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างและมันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับผมเอาเป็นว่าทุกคนพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย โอเคผมตอนนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าเลือกตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าที่ล็อกๆอยู่ข้างล่างคืออะไรนะ <laughs> คือผมยังไม่ได้ปลดล็อกนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าเรามาเริ่มจากที่ mod เซตแรกเลยแล้วกันนะครับคือด้วยความที่ว่า mod มันเยอะมากเดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็น3เซตนะโอเคผมไอตัวแรกเลยนะครับผมอันนี้ชอบมากๆนะครับนั่นคือน้องมากุโมะแสงอุษานั่นเองนี่ ดู โคตรเท่นะครับมากุโมะที่เป็นแสงอุษานะฮะแหมจะเท่ไปไหนครับพี่นะปะโถเอ้ยนะซึ่ง skill ต่างๆในนั้นมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับผมต่อมาครับผมข้างๆกันเลยนะฮะมีมากุโมะแล้วก็ต้องมีซาบิโตะครับผมแต่ซาบิโตะของเราในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แสงอุษาครับผมแต่เป็นหลุยส์วิตตองนี่โอ้โหพี่มีหลุยส์วิตตองนะแต่อันนี้มีนะครับผมไม่แง่โคตรเท่นะครับผมจะใส่หน้ากากหรือถอดหน้ากากก็เท่นะแต่ว่าเอาไปใส่แล้วกันนี่จะได้ดูแบบทองๆนะเป็นไงโอ้โหยอมใจความสรรหาในการทำของผู้พัฒนามากนะครับผมโอเคต่อมาอันนี้ว่าเด็ดแล้วไปเด็ดกว่าครับผมนั่นก็คือนินจาเต่านั่นเองนี่เป็นไงอุ้ยโคตรเท่ครับผมนะอันนี้มันจะเป็นการแทนตัวอินุสเกะแล้วดูนินจาเต่าดิโคตรเฟี้ยวครับผมนะโอเคเพราะก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะจริงๆมันก็มีมากแหละมาขนาดนี้ก็มีมากเถอะนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาลองตัวละครเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นนินจาเต่าครับผมแล้วก็อีกตัวนึงเอาเป็นมากุโมะแล้วกันนี่ส่วนซาบุโตะน่าจะเป็นแบบแฟชั่นเฉยๆนะผมจะเอาไว้ฝั่งตรงข้ามฮะแล้วก็เอาเป็นมุราสะแล้วกัน โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมมาฮะเดี๋ยวลองเล่นกันดูดีกว่านะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะมาเอาเป็นด่านไหนดีด่านนี้แล้วกันโอเค นี่เป็นไงดูหน้าดิเล่นนินจาเต่าดิโคตรเท่นะโอเคมาครับผมแล้วก็ตัวนี้มาแล้วไงโอเคอุ้ยเดี๋ยวจะเย็นใจเย็นพี่โอ้โหเปิดมาก็เอาเลยเหรอวะ <laughs> ใจเย็นนะคือผมก็ไม่ได้เล่นนานนะผมโอเคมานินจาเต่าฮุบนี่โดนนินจาเต่าฟาดหน่อยนี่ไม่ใช่โอ้โหหมุนตัวเฮ้ยโคตรเท่โอเคผมถอยก่อนนะถอยก่อนนี่เฮ้ยมันเท่นะเว้ยดูดิผมแบบชอบอะ <laughs> ดูเท่กว่าที่คิดอะเฮ้ยมูราตะมาโดนบ้างโดนบ้างโดนคอมโบไปบ้างดินี่เรียกมันมานะฮะโอ้โหใช้อุตสาห์ใช้ปันวาลีตลกอะโอเคตรงนี้จะได้อันตีนะนิดเดียวโอเคได้อันตีแล้วมาผมใช้อันตีมานี่ โดดเอาแม่งไม่โดนโอ้ยโอเคใจเย็นนะคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะนี่มาเอาใหม่ผมมานี่ นี่นี่เฮ้ย นี่นี่ ไม่ตายทีวะตายเหรอพี่ตายเถอะครับ ตายทีเฮ้ยกว่าจะตายนะ เดี๋ยวตัวนี้มานะขออีกรอบนึงอุ้ยมา ต้องโดนขอ ulti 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 โอเคได้ ulti แล้วนะฮะ เรียบร้อยได้แล้วดิ คือเฮ้ยมันเข้านะคือแบบว่ามันเป็น ulti ของอิสเกตอุ้ยแต่เข้าอ่ะ วู้ นี่เท่ว่ะเฮ้ยมาเดี๋ยวเราเอางี้เรามาลองมากุโมะไหม
Okay.
ปึ๊บโอเคออกมามากุโมะมาแล้วแสงอุษาโอเคมากุโมะแสงอุษายังไงมากุโมะมากุโมะ จริงไหมก็ เดี๋ยวนะ มันตามปกติไงอุ้ยโอเคซาบิโตะมาซาบิโตะมาเหรอซาบิโตะเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอซาบิโตะจริงเหรอฮะ มาขอดูโมเดลชัดๆหน่อยนะโอ้เท่นะเนี่ยมากุโมะมากุโมะมานี่เดี๋ยวผมมาฮะก็จริงว่าผมก็ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นอาจจะงงหน่อยขออภัยนะเดี๋ยวได้เล่นนานแล้วไม่ได้เล่นเนาะอุ้ยมาดิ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  เปิดนี่ ulti ไปแล้วกันเอาโดน combo คืน อุ้ยแกปักอาหารนี่สับตกหลุยตองคิดว่าแกมีหลุยตองก็เท่บ้างไหมฮะทำให้เก่งขึ้นไงให้มีหลุยตองอ่ะ มามาดิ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 โดนโดนโดนไม่หมด combo ไปเฮ้ยเหนื่อยมากนะมาเอาใหม่นี่ผมจะเปิด ulti นะฮะ โดนเรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ ulti เป็นสีแดง นี่แต่ นี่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  เฮ้ย โคตรเท่ คือสวยมากนะสุดยอด เรียบร้อยครับผม นี่โคตรเฟี้ยวนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับเซตแรกของเรานะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูเซตต่อมาเลยโอเคก็ผมนะเรามาต่อกันที่เซตที่2เลยดีกว่าโอเคเรามาเริ่มจากตัวแรกเลยครับผมพระเอกของเรานะครับทันจิโร่แต่ตอนนี้ไม่ใช่ทันจิโร่ต่อไปแล้วแต่เป็นน้องฮูเต๋านั่นเองนี่อุ้ยน่ารักมากนะครับผมเป็นไงก็จะแปลกๆนิดหนึ่งนะฮะมาอีกตัวหนึ่งครับผมนะเนสโกะนั่นเองนี่โอ้โหครั้งนี้มาเป็นผมสีชมพูเหมือนกับชุดของชิโนบุนะเห็นไหมจะแบบมีปีกผีเสื้อนะฮะแต่ว่าก็เท่ดีนะก็เท่กับนี่เอา combo นะฮูเต๋ากับเนสโกะนะฮะมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมเอาเป็นนี่แล้วกันนี่ โอ้ยเขาเรียกว่าชื่อ mod มันชื่อว่าฮาชิระฮันเตอร์หรือว่านักล่าเสาหลักนั่นเองนี่ก็คือเรนโกคุสุดโหดนะครับดูน่ากลัวมากนะและก็อีกตัวหนึ่งนะเป็นชิโนบุนั่นเองนี่ชิโนบุร่างนินจาผมโคตรเท่นะอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับฝั่งตรงข้ามนะมาเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่ารอบนี้เป็นย่านนี้เลยย่านถนนนะมาดูซิฮูเต่าเราเก็บได้ไหมรอบนี้ใช้ปันตะวันเลยแล้วกันนะฮูเต่านะมา let's go โอเคตัวนี้มาผมโอเคอุ้ยอุ้ยนี่โคตรมากใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ผมก็มีปลาตะวันนะผมก็มีปลาตะวันนะแน่นี่อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยนักล่าเสาหลักเหรอนักล่าเสาหลักเหรอนักล่าเสาหลักเหรอเออนี่ฟาดฟันฟาดฟันอุ้ยอุ้ย จุกว่ะจุกว่ะอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นเอฟเฟกต์ไหมท่านผู้ชมมันมีแบบเปลี่ยนนะเอฟเฟกต์อ่ะโคตรเท่นะโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ไปเออโดนไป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  combo combo นี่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  combo เอ้ย อุ้ย เป็นหน้าเป็นไง คากุระแดน เฮ้ย โคตรเท่อะต่อเท่มากนะโอเคมาผมมาแล้วต่อมาเป็นเนสโกะแล้วรอบนี้โอเคเนสโกะมาเลยโอเคนี่เนสโกะสีขาวโคตรเท่อุ้ยอุ้ยชินบุชินบุใจเย็นชินบุใจเย็นโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนชินบุเอ้ยนี่เฮ้ยแต่โกคูร่างนี้เท่นะจริงนี่เนสโกะก็ ก็ตาตาเนสโกะนะฮะน่ารักดีนะดูดินี่เดี๋ยวผมให้ดูชุดใกล้ๆนะนี่โคตรเท่หุ้ยชินบุมาชินบุมาแล้วชินบุเป็นนินจาเหรอพี่เป็นนินจาเหรอนินจาเหรอครับนินจาเหรอครับนินจาเหรอนินจาเหรอพี่เออโดนเตะความ ตลกอ่ะเตะความนะมาครับเราเผด็จศึกเลยกันมาเอานี้เผด็จศึกเลยกันนะมาฮะรอบนี้เอาหูเต๋ามาหูเต๋าหูเต๋ามาเผด็จศึกลูกหูเต๋ามาเผด็จศึกหน่อย โอเคเผด็จศึกเออ ชอบการกรีดมันมากเอ้ยคากุระ มันไม่ตายทีไหมไม่ตายทีขอเอาคืนบ้างนะขอเอาคืนบ้างนะนี่ขอคืนบ้างนะขอเอาคืนบ้างนะขอเอาคืนบ้างนะขนาดนี้แล้วขอเอาคืนบ้างนะขอเอาคืนอีกรอบนึงแล้วกันนะ สุดท้ายบอกเผด็จศึกอย่า หุ้ย อ้าวทำไมกลายเป็นทันจิโร่ล่ะ ประเทศเลยอ่ะอย่า โคตรเท่ครับผม นี่โอเคประมาณนี้ครับผมนะประมาณนี้สำหรับ ตลกดีอ่ะพอเป็นครูเต่าแล้วดูน่ารักดีแบบนะมาสุดท้ายของเด็ดของเรานะครับผมไปดูเซตหนึ่งเลย โอเคครับผมนะและแล้วก็มาถึง mod เซตสุดท้ายนะครับเอาจริงๆแล้วคือผมจะรีวิว tier เซตแบบเซตเดียวเลยก็ได้แต่ว่าเป็นว่าแยกไงดีสุดแล้วนะครับผมและก็มาเจอกับตัวเอกของในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือน้องมากุโมะไม่ใช่นะครับรีวิวไปแล้วนั่นคือน้องชินบุนั่นเองนี่ โอ้โห เป็นไงล่ะน่ารักไหมล่ะฮะก็เป็นน้องชินบุใส่ชุด bunny girl นะครับผมจริงๆคือมันก็จะเห็นแบบว่าตามอนิเมะเรื่องอื่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเป็นชินบุแล้วก็แบบ ก็ได้อยู่นะ โอเคออกมาแล้วก็ตัวรองของเรานะครับเป็นตัวอะไรดีเอาเป็นเซตสื่ออะไรกันนะแต่จริงๆก็คงไม่ได้เล่นแหละนะแล้วก็เป็นมากุโมะละกันมาสู้กับแสงอุษานะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเอาว่าอันนี้คือเน้นที่ชินบุล้วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าชินบุของเราจะสามารถโค่นฝั่งนู้นได้ไหมนะมา นี่เป็นไงเราบอกแล้วชุดไม่เกี่ยวนะใส่เดี่ยวได้หมดนะฮะเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวมันก็จะเย็นมันก็จะเย็น เดี๋ยวโอ้โหมันไม่ใส่ไม่ยั้งเลยเดี๋ยวก็บอกให้ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน อากาศมันหนาวเนี่ยเห็นไหม ชุดก็ซะแหม นี่ นี่ที่ไม่ มานี่มาโอ้โหถอด combo แล้วรัวๆ combo ที่ผมบอกกัดไม่ปล่อยนะขอยัดกัดไม่ปล่อยโอ้ยเดี๋ยว โอเคนะใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นเฮ้ยดูนี่ผมอยากจะเห็น skill ว่าแบบตอนที่มันใช้ ulti อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงนะเนี่ยโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวจะวิ่งไปไหนนี่ก็วิ่งจังเลยฮะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งนะใช่ไหมโดนเอ้า กูดับฟันเลยดับฟันเลยกำลังจะจด ulti อยู่แล้วเมื่อกี้ เนี่ยหน่อยเนี่ยหน่อยเนี่ยบางอาจ คิดว่าดาบไม่แรงวะคิดว่าดาบมันไม่แรงใช่ไหมคิดว่าดาบฉันไม่แรงใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันโหดวะทำไมมันโหดวะเดี๋ยวทำไมมันโหดอ่ะ เฮ้ยอยู่ดีๆก็โหดเฮ้ยเดี๋ยวตายแล้วจะตายแล้วเอ้ยเอ้ย เฮ้ยแพ้ได้ไง ไม่ได้การละไม่ได้การละท่านผู้ชมต้องโดนสั่งสอนสักหน่อยแล้วอีแสงอุษานี่มันจะโหดเกินไปแล้วอีเจ๊ แสงอุษาโหดไปแล้วนี่โดนไป เอาดีวันนี้โดดขึ้นไป ปานผีเสื้อ ไม่ปามาแรง นี่เป็นไงล่ะเหมือน นางฟ้าลงมาเลยนะโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผม กาจิ้มอย่างนี้แหละพี่นะโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิว mod วันนี้เป็นกันบ้างนะฮะก็โอ้โหมีหลากหลายตัวละครให้เราเลือกสรรกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ mod ในเกมนี้ก็จะไม่ได้เยอะมากนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเปลี่ยนโมเดลเลยมากกว่านะก็สร้างความบันเทิงดีนะ ตลกดีนะโดยเฉพาะอินตาเต่าเนี่ยมันโคตรเจ๋งนะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปหา mod ลงได้เลยนะจริงวิธีการลงไม่ได้ยากเลยนะใน YouTube มีสอนเต็มหมดเลยนะครับก็ก่อนจากกันนะครับขอถามหน่อยละกันนะในวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมชอบตัวละครไหนมากที่สุดแบบ mod ของตัวละครไหนมากที่สุดไหนลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับผมโอเคสวัสดีผมจะเมื่อซีขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการไปด้วยนะครับจะมาหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย